เรากำลังจะบอกว่าการเป็นมุมินเป็นอะไรที่มีค่ามากในชีวิตของเรา แต่มีข้อสังเกตที่เราจะต้องไม่ลืม มุมินไม่ได้เป็นคำเรียกเฉยๆไม่ได้เป็นเหมือนยี่ห้อที่ติดเอาไว้เป็นป้ายที่ติดเอาไว้เฉยๆแต่พอพลิกไปดูเนื้อหาข้างในองค์ประกอบข้างในไม่มีคุณลักษณะของการเป็นผู้ศรัทธา ไม่ได้ มุมินหรือผู้ศรัทธาไม่ได้เป็นคำเรียกเฉยๆแต่ต้องมีคุณลักษณะเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยตามที่อัลกุรอานได้พูดตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นมุมินในขณะที่ไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวในอดีตสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีกลุ่มชาวเบดูอิน อัลอาราบ กาลติลอาราบุอามันนา บรรดาชาวเบดูอิน ที่อยู่ในทะเลทรายมาหาท่านนบีและมาบอกว่าพวกเราเป็นผู้ศรัทธาแล้ว อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้ท่านนบีตอบคนเหล่านั้นว่ายังไงกุลลัมตุมินูวะลากินกูลูอัสลัมนะวะลัมมายัดคุลิลอีมานุฟีกุลูบิกุมในซูเราะตุลฮุจุราตอายะห์ที่14จงตอบเขาไปเถิดโอ้มุฮัมมัดว่าพวกเจ้าอย่าพูดว่าตัวเองเป็นผู้ศรัทธาแล้ว บอกว่าเป็นมุสลิมกูลูอัสลัมนะบอกว่าตัวเองเป็นมุสลิมก็พอ เพราะว่าความศรัทธายังไม่ได้เข้าไปในหัวใจ ของพวกเจ้าทีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าอะไรคือคุณลักษณะของผู้ศรัทธา แน่นอนว่ามีอยู่ในอัลกุรอานมากมายเหลือเกิน ไม่ใช่แค่เป็นอายัดนะมีสุเราะห์หนึ่งในอัลกุรอาน มีสุเราะห์หนึ่งในจำนวน114สุเราะห์มีสุเราะห์หนึ่งที่ชื่อว่าซูเราะตุลมุมินูน สุเราะห์ที่กำลังพูดถึง คุณลักษณะของผู้ศรัทธาที่ประสบความสำเร็จอัลเลาะห์ตะอาลาเริ่มต้นสุเราะห์นี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กัดอัฟละฮัลมุมินูนอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคาชิอูนวัลลซีนะฮุมอานิลละฮวิมุอริฎูนวัลลซีนะฮุมลิซซะกาติฟาอิลูนوالذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون จากซูเราะตุลมุมินูนอายะห์ที่1ถึงอายะห์ที่10พี่น้องครับนี่คือ คุณลักษณะเด่นๆที่พูดถึง คนที่จะได้รับผลตอบแทนตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญ